มาเดินเล่นกันค่ะเพื่อนๆ ที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งใหม่ในด่านนอกค่ะ นี่เขาจะสร้างงานสร้างคน แต่ก็ต้องรอนะคะ มันติดช่วงโควิด อืม มันก็เลยทำให้มันชะละชะลอ แล้วมันก็ช้า มันก็เงียบอย่างนี้ค่ะ ดู อ่า ก็ตรงไปตรงนู้นค่ะ ก็มีที่เยอะคนก็มาออกกำลังกายกันเยอะ แล้วก็จะแพนไปตรงนู้น อีกฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะคะ คือบ้านของแมวที่เดินออกมาค่ะ ก็มาเดินเล่นๆ ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ ช่วงนี้ว่าง ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามให้แมวค่ะ ก็ได้คุยได้อะไรกัน ดีใจมากที่ได้ไปเจอกันในช่อง YouTube ของลุงพล ถ้าไม่มีลุงพลก็เราก็ไม่ได้เจอกันเนาะ โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคะ ก็มาเดินเล่นๆเนี่ยค่ะ กดไลค์ให้แม่หน่อยนะคะ ที่รักเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย